สวัสดีครับ พบกับผม Aun Chatchai นะครับในคลิปการสอนกีตาร์แจ๊สนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การที่ คนที่เล่นแจ๊สหรือเล่น Improvisation ได้เก่งๆเนี่ยเขามีวิธีการคิดยังไงนะครับ ทั้งๆที่ คอร์ดมัน มีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีการ เปลี่ยนแปลงคีย์อยู่บ่อยครั้งนะครับ เขามีวิธีการคิดยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ใน backing track นี้ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม คอร์ดนะครับ ซึ่ง สาม คอร์ดนี้จะอยู่ในแต่ละคีย์เลย ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ แต่ว่ามัน เรียบเรียงกันให้มันกลมกลืนได้ด้วยเหตุผลทางโครงสร้างดนตรีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนยัง ไม่ต้องอธิบายในตอนนี้แล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้คอร์ดจะมีอยู่ สาม คอร์ด ซึ่ง มีอยู่ C major นะครับ คอร์ดแรก ต่อไปก็ A flat แล้วก็ D flat major นะครับ อ่ากลับมา C เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ก็ก็คือ C สองห้อง A flat หนึ่งห้อง แล้วก็ D flat อ่าอีกหนึ่งห้องนะครับ โอเค อ่า คนที่เล่น อ่ากีตาร์เบื้องต้นก็คือเริ่มฝึก major scale อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองเล่นสเกลเดียวบน backing track นี้ดูนะครับ ลองดูก่อนก็ได้นะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ C ครับ เห็นไหม <laughs> ไม่ได้นะครับ อันนี้ได้อยู่นะครับ C major A flat ไม่ได้ละนะครับ D flat ก็ไม่ได้ ได้อยู่ตัวเดียวก็คือ C major เซเว่นนะครับ นอกนั้นก็ไม่เข้าละนะครับ ใช้สเกลเดียวไม่เข้า ทีนี้วิธีการคิดก็คือ เขาคิดด้วย โครงสร้างของคอร์ดนะครับ โครงสร้างของคอร์ด เป็นอันดับแรกนะครับ โครงสร้างของคอร์ด ก็คือ chord tone หรือว่า arpeggio นั่นเองนะครับ คำว่า chord tone หรือ arpeggio มันก็คือโน้ตที่รวมกันกลายเป็นคอร์ดนั้นนะครับ อย่าง C major เซเว่นเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยโน้ต C E G B นะครับ A flat ก็ A flat C E flat G นะครับ อ่า A flat นะครับ A flat C E flat G นะครับ นะครับ ส่วน D flat ประกอบไปด้วย D flat F A flat C นะครับ อ่าสามคอร์ดนี้นะครับ ทีนี้ เวลาที่เล่นเนี่ย ฝึกช่วงแรกๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นโน้ตยาวๆ เพื่อที่จะให้เราคิดได้ทัน นะครับยกตัวอย่างเช่น C เล่น root ไปก่อนก็ได้ครับ A flat D flat ครับ แล้วค่อยเติมโน้ตเพิ่มทีละตัวนะครับ A flat ครับ B flat ลงตัวอื่นบ้างครับ C แล้วครับ A flat ครับ แล้วก็ D flat C ครับ A flat D flat นะ D flat อ่า C แล้วครับ A flat D flat C A flat D flat C A flat C ครับ B flat ก็เล่นไปทั่วคอเลยนะครับเวลาฝึกนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ทันก็อย่างที่ผมบอกคือเล่นโน้ตที่มันยาวๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความถี่ของโน้ตเมื่อเราคล่องตัวแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ articulation ก็คือสำเนียงที่เราเทคนิคกีตาร์ที่มันฟังแล้วมีความ น่าฟังมากขึ้นให้ให้เสียงโน้ตมีความน่าฟังมากขึ้นนะครับ แล้วก็หาจังหวะสัดส่วนโน้ตที่มัน เล่นแล้วมีจังหวะจะโคนให้มันฟังดูดีนะครับให้มันฟังดู มี มีความเป็นดนตรีว่างั้นเถอะนะครับ อลองดูครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ส่วนการเล่นที่ซับซ้อนมากขึ้นเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปเลยนะครับ